เอาล่ะ ทุกคนต้องทำเจลลี่ใส่ขวดให้หนู โอ้ได้เลยเดี๋ยวจะทำเจลลี่ที่ดีที่สุดให้ ก่อนอื่นต้องโทรสั่งวัตถุดิบก่อน ดีจังที่มีบริการจัดส่งด้วย นี่วัตถุดิบของเรามาส่งแล้ว วิเศษมาก ตอนนี้ก็ทำอาหารได้ ขั้นแรกเราต้องการหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าและช็อกโกแลต โอ้ดูเหมือนเตาจะพังแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย มือนี่แปลกจัง แต่ว่าเขาช่วยฉันไว้ได้ขอบคุณนะ สุดยอดเลย ทีนี้เอาหม้อมาเทส่วนผสมที่ได้ใส่ขวด ระวังอย่าให้หกนะ ไหลลงไปอย่างสวยงาม ขวดของเราเต็มแล้ว
Wow.
ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน ขอบคุณนะมือที่น่ารัก เธอช่วยฉันไว้ได้มาก นี่ของขวัญให้เธอ ติง แกไปไหนมาหลบไปสิ ฉันต้องการน้ำผึ้ง ระเบิดจะช่วยเอามาได้ เข้าเป้าเป๊ะ ตกลงมาพอดี มีรังผึ้งแล้วก็มีน้ำผึ้ง ทีนี้เทน้ำผึ้งใส่ขวดที่มีโค้กเยี่ยมเลย ขวดเต็มแล้วทีนี้ก็มาแช่แข็งกัน ด้วยไนโตรเจนเหลว เยี่ยมมาก เหมือนน้ำค้างแข็ง เสร็จแล้วได้เวลาลอง ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย มาลองจากขวดนี้กัน ก็ไม่เลวแต่หนูคิดว่าอาจจะอร่อยกว่านี้ ทีนี้มาลองเจลลี่สีชมพูแสนสวยจากบาร์บี้กันเถอะ เออใช่เลย อร่อยมากๆ นี่เป็นเจลลี่ที่ดีที่สุดเลย อ๋อจริงเหรอ ฉันชนะ ขอบคุณนะหนูน้อย ต้องขึ้นรถบัสไปโรงเรียนให้ทัน รอก่อนค่ะ รอด้วยกำลังวิ่งไปแล้วบริตนี่อยู่ไหนเนี่ย เราจะสายแล้วนะ หนูอยู่นี่ค่ะ อ้าย โอ้ยเธอโอเคไหมอะค่ะ คุณลุงคนขับ ดีใจที่ได้เจอนะคะ เธอมาสายแล้วไปนั่งที่ ขับช้าๆกว่านี้ได้ไหมคะกำลังทาปากอยู่ อ๋อไม่นะ ตอนนี้ฉันดูเหมือนโจ๊กเกอร์เลย โอ้ย ฉันไม่ได้หลับนะ โอ้ โอ้สวัสดีค่ะ นี่ระวังหน่อยฉันจะชนแล้ว โอ้ย หยุดรถบัสเดี๋ยวนี้นะไม่เห็นเลยไงว่าคนแก่กำลังข้ามถนนนะ หวัดดีฮะคนขับให้เราไปด้วยได้ไหม รถโรงเรียนไม่ให้เด็กนักเรียนเท่านั้นนะ แต่ย่าพาหลานชายไปส่งโรงเรียนเสมอนะ เออก็ได้ขึ้นมาสิครับคุณย่า โอ้ย คุณย่าผมอยู่นี่ฮะ หลานจองที่ไว้ให้ย่าด้วยเก่งมากหลานรัก อ๋อหนูก็อยู่ตรงนี้นะมันอึดอัดนะ ยิ่งเบียดก็ยิ่งอบอุ่นไงจ๊ะ กินสิเด็กดีของย่า อ้ำ โอ้รสสันจังเลย โอ้พอกันทีย่าต้องไปคุยกับคนขับเดี๋ยวนี้ นี่มันแย่มากเลยนะ โอ้ย คุณย่าจะขับรถเองอะ กินให้อร่อยนะ ถ้าอยากให้ถูกใจก็ต้องทำเอง สาวๆดูนั่นสิสไปเดอร์แมนนะ หวัดดีสาวๆมีใครต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม ว้าวเขาหล่อจังเลย สุดยอดแต่ว่าในเวลาต้องไปโรงเรียนแล้ว ให้ฉันไปด้วยนะ โอ้ไม่นะยายแมงมุมพังแล้ว รถบัสก็ออกไปแล้วด้วยจะไปโรงเรียนได้ยังไง ต้องคิดอะไรสักอย่าง คิดสิคิดสิคิดสิ โอ้รถบัสคันต่อไปมาแล้ว หวัดดีฮะผมคือสไปเดอร์แมน ขอไปด้วยได้ไหม รถบัสคันนี้ให้เด็กนักเรียนเท่านั้น ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ บอกแล้วว่าไม่หยุดนะให้ผมไปด้วย งั้นเจ็บเข้าไป ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ยินไหม อะไรกันเนี่ย งั้นฉันจะขึ้นไปบนหลังคาเย้ ไม่รอดจากสายตาของฉันหรอกย่า โอ้ย รถไปเร็วจังเลยฉันคิดว่าฉันกำลังจะเมารถนะ โอ้ไม่นะ จะอ้วกแล้ว โอ้ฉันด้วย สาวๆช่วยฉันด้วยฉันรู้สึกแย่ฉันก็ด้วยฉันด้วย คนขับหยุดรถบัสค่ะหนูจะอ้วกแล้ว โอ้ยฉันก็ด้วย ใครก็ได้เปิดประตูเปิดหน้าต่างเราเข้า ลาลาลาอา อา นี่เป็นที่ที่ฉันไม่คุ้นเคยเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย ใครอะ สวัสดีคุณคนขับ ถึงเวลาที่ติงและฉันต้องไปโรงเรียนแล้ว ติง ทักทายคุณคนขับสิ ก็ได้เข้ามาสิเวนส์เดย์ แต่อย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้อีกนะ ฉันเกือบขับชนเธอแล้ว ฉันต่างหากที่เกือบชนคุณ นั่งที่ไหนดีนะติง ฮะตลกชะมัดเลย นายทำได้แค่นี้เองเหรอ แล้วนายอยากเต้นกับตุ๊กตาวูดูของฉันไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มือฉัน ช่วยด้วย ฉันควบคุมมันไม่ได้ โอ้ไม่นะ คุณคนขับ ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่นะ ปล่อยนะ ฉันขับรถอยู่ แย่ที่สุด สนุกชะมัดเลย ไงทุกคน ผู้ติดตามของฉัน บริตนี่อยู่นี่แล้ว และวันนี้ฉันจะรีวิวรถโรงเรียน นี่คือคนขับของเรา ที่นี่มีปุ่มสนุกๆมากมาย และก็พวงมาลัยด้วยล่ะ ดูนี่สิ โอ๊ย ห้ามจับนะไปนั่งที่ซะ เฮ้ย ในที่สุดก็สงบสุขแล้ว เกิดอะไรขึ้นข้างหลังเนี่ย มาปาร์ตี้กัน ทุกคนมาเต้นกันเถอะ ปาร์ตี้เหรอ ไม่มีใครชวนฉันอีกแล้ว เย้ ที่นี่เจ๋งเป็นบ้าเลย ใช่แล้วเห็นด้วย เจ๋งมากๆ เป็นอะไรกันเนี่ย หยุดทำไม อ๋อแล้วใครขับรถนะถ้าคุณคนขับอยู่นี่ หลับให้สบายนะเพื่อน นั่นคือรถบัสคันที่10ของฉันแล้ว ให้ตาย เศร้าชะมัดอ๋อรถบัสไปส่งเราได้ไหม ฮะให้ตายเถอะ น่าสนใจจังเลย ต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ได้เวลาไปแล้วนะ ทำไมเรามาหยุดกลางป่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ น้ำมันเบนซินหมดน่ะสิ นี่มันหายนะชัดๆเลย ไม่ต้องห่วง หนูรู้ว่าต้องทำยังไง ถามจริงอะ ในการทำน้ำมันเบนซิน เราต้องผสมสารประกอบ 2-3 อย่าง แบบนี้พร้อมแล้วค่ะ ฉันไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะแต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องอย่างนี้สิ ทุกคนจับให้แน่นๆนะ ว้าว เราอยู่ในอวกาศฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตลอดเลย สวยจัง เราอยู่ในนี้ได้ยังไงอะ ไม่เข้าใจเลย เราต้องเลี้ยวขวาแล้ว โอ้โห โอ้ เรากำลังกลับไปยังโลก ทุกคนจับแน่นๆนะ โอ้โอ้ฉันคิดว่าเราปลอดภัยแล้ว เจสเธอตั้งใจทำใช่ไหม ใช่ค่ะคุณคนขับชอบไหม ดูสิว่าฉันเจออะไรอะ เธอชอบใช่ไหมเออก็ใช่นะแต่นายให้ดูแล้วอะ โอ้ย ง่วงจังเลยเห็นแล้ว โอ้ ฉันรู้แล้วว่าเธอชอบอะไร ว้าวเจ๋งไปเลยโปเกบอลจริงๆอะ โอ้ไม่นะ ปิกาปิกาสวัสดีทุกคน ปิกาจูเธอต้องกลับเข้ามานะก่อนที่คนขับจะเห็นเข้านะ ปิกาปิกาไม่เป็นไรหรอกที่นี่น่าสนุกจังเลย ยินดีที่รู้จักนะคะหนูคือปิกาจู นี่ห้ามรบกวนนะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ งั้นเจอพลังของฉันเป็นไง ช่วยด้วย โอ้ไม่นะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอโทษนะครับผมจะจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ แย่เหม็นจังเลยอะ ใครก็ได้ทำอะไรสักอย่างช่วยด้วย เอ๊ะ พวกเธอเป็นอะไรกันเนี่ย ฉันแค่ไม่ได้อาบน้ำ2 วันเองนะ ให้ตายกินเหม็นอะไรขนาดนี้ ทุกคนมีท่าทีแปลกๆงงจังเลยไม่เข้าใจอะ โอ๊ยอากาศบริสุทธิ์ ฉันหายใจไม่ออกช่วยด้วย ขอความช่วยเหลือ นี่มันแย่ที่สุดแล้ว แมนดี้ฉันคิดว่าถึงเวลาที่เธอต้องลงไปแล้วล่ะ ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยช่างเถอะ ช่วยด้วยรถบัสควบคุมไม่ได้แล้ว นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าฉันนั่งอยู่ในรถบัส ไร้สาระน่ะไม่ต้องกลัวเจสมันต้องสนุกแน่ แล้วเธอจะชอบ แม่จ๋าเราจะชนแล้ว ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย ฉันจะได้รอดจากอุบัติเหตุ โอ้แล้วถ้า มันรุนแรงล่ะ แค่เข็มขัดเส้นเดียวไม่พอหรอก มีหมวกกันน็อกด้วย ถุงลมนิรภัยก็พร้อมแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียแขนขา โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงจุดหมายแล้วโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เพื่อนๆรอฉันด้วยฉันออกไปไม่ได้อะช่วยด้วย หวัดดีทุกคนเป็นไงกันบ้าง ฉันคิดไปเองหรือว่าเธอตู้เย็นมาเป็นกระเป๋าเป้เนี่ย โอ้รู้สึกหิวจังเลยอะ ถึงเวลากินอาหารว่างแล้ว ดีนะที่ฉันเอามันติดตัวไปด้วยทุกที่ มอลติเซอร์ส มีสนิกเกอร์สแล้วก็แฟนต้าด้วยสุดยอด แต่ฉันยังไม่อิ่มเลย โอ้ฉันเห็นลูกกวาด ใช่แล้วที่เราต้องการ โอ้สายไหมก็น่ากินเท่าที่นะชอน นี่เอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ ยำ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  โอ้แล้วกินอะไรกันเนี่ย โอ้คุณคนขับกำลังกินแซนด์วิชฉันก็อยากกินเหมือนกัน หวังว่าเขาจะไม่ว่าอะไรนะ อะไรอ่ะ นี่เฮ้ยหยุดนะเอาแซนด์วิชของฉันขึ้นมา ฉันยังกินไม่อิ่มเลย โอ้ยแย่ที่สุดเลย เฮ้ยวันนี้ฉันไม่อยากลุกจากเตียง แต่ว่าต้องไปโรงเรียนนะ เลยตัดสินใจนอนระหว่างทาง ช่างเถอะ อ๋อฝันดีจังเลยวันนี้ เรามาถึงแล้วนะทุกคน เย้ในที่สุดก็เลิกเรียนแล้ว อยากกลับไปเล่นเกมที่บ้านจัง เฮ้ย bye bye ทุกคนวันนี้ดีจังไปนอนก่อนนะ ต้องหาคาถานั้นให้เจอ โอ้เจอแล้ว มันจะเป็นอินิทที่สดใสให้เป็นอินิทที่มืดมนคนที่ฉันสามารถเป็นเพื่อนได้มาเริ่มกันเลย หวัดดีเวนส์เดย์ทำอะไรอยู่นะฉันเอาหมีมาให้นะโอ้ฉันจะล้ม โอ้พระเจ้า เวนส์เดย์ต้องไม่ยกโทษให้ฉันแน่ ทำไมเสียงดังขนาดนี้ โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือเวทมนต์ของฉัน คาถาเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้บุคลิกอื่นๆของฉันจะปรากฏออกมาแก้ไขยังไงดี โอ๊ย ฉันไม่เป็นไรยังมีชีวิตอยู่แค่มึนหัวนิดหน่อย ตาฉันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เวนสเดย์เวนสเดย์และเวนสเดย์อีกคน มีเวนสเดย์เยอะเกินไปแล้ว นี่มันแย่แน่ๆแล้วจะหาเวนสเดย์ตัวจริงได้ยังไง งั้นก็ไปดูกันเลย ฉันจะให้แลกกับทุกคนนะ วิธีนี้ฉันสามารถแยกแต่ละคนได้ เอาล่ะมาเริ่มการแข่งขันกันเพื่อตัดสินว่าใครคือเวนสเดย์ตัวจริง ในรอบแรกก็คือการเต้น มาเริ่ม แบบนี้ใช่ไหม ต้องหมุนหรือเปล่าต่อไปก็ท่าประจำโอ้ยหลังยึด เสียใจด้วยแต่ได้8คนต่อไป ฉันรู้จักท่าเต้นประจำตัวของฉันเป็นอย่างดี อินิดดูให้ดีๆนะเธอต้องจำฉันได้ ไม่มีใครเต้นได้เก่งเท่าฉันอีกแล้ว แค่นี้แหละเธอคิดว่าไง ว้าวสุดยอดไปเลยได้10เต็ม แบบนี้ และแบบนี้หมุนแบบนี้ โอ้เจ๋งจัง หมุนแรงไปแล้ว โอ้เธอหมุนแรงจริงๆอะ อะไรกันเนี่ย ซอมบี้เวนสเดย์แขนและขาของเธอกระเด็นไปแล้วแต่ว่าเจ๋งมากเลยท่าสุดสะเทือนใจเอาไป9คะแนน โอ้โหเวนสเดย์คนนี้รู้จักกันทำตามสั่ง เป็นเด็กสาวที่เชื่อฟังจริงๆเลย ฉันชอบมาก หมุนตัวก็ได้นอนราบก็เป็น เจ๋ง100 คะแนนชัวร์ๆเธอสมควรได้รับมัน ก็ต้องทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โทษทีฉันขี้อายอะอย่าตัดสินใจนะ หลบไปเธอขวางทางฉันจะเต้นให้ดู โอ้โหเถื่อนจังเลยคล้ายๆเวนสเดย์ ดูสิว่าฉันเต้นยังไงได้ฉันเรียนมาจากโรงเรียนเต้น เจ๋งมากเลยใช่ปะล่ะ ว้าว สุดยอดฉันให้10 คะแนน เยี่ยม10 คะแนน ขอโทษนะแล้วฉันได้กี่คะแนนอะ ได้2ออกไปได้ อะไรได้ยังไงฉันจะไปร้องไห้ที่บ้าน แล้วเข้ามานี่คือปักซี่น้องชายของเวนสเดย์เราสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้ที่ต้องการ หวัดดีน้องชาย ดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงเป็นไง เบามาก งั้นฉันสามารถยกเขาขึ้นมาและโยนทิ้งเหมือนของเล่นที่ไม่ต้องการได้ ต้องแบบนี้สิ เหมือนเวนส์เดย์เลย ปักซี่เธอเป็นไงอะ ฉันอยากกลับบ้าน อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ไม่นะ เธอกระโดดลงมาที่ฉันแล้ว โอ้ เป็นไงล่ะอีนิดฉันคือเวนส์เดย์ตัวจริงหรือยัง ฉันทับน้องชายจนแบนเลย นี่มันคือ10 คะแนน บักซี่ขอโทษนะ ใครอีกเนี่ย แม่จ๋าฉันกลัวหมา เวนส์เดย์คนนี้ชอบวิ่งไล่เหมือนเวนส์เดย์ของฉันเลยอะ เออ เธอฉี่ใส่ฉันอะ อย่าแย้งเวนส์เดย์นิสัยไม่ดี ขอถอนคำพูดอย่ากัดฉันนะ รุนแรงมาก100 คะแนน ฉันมีไอเดียเจ๋งๆ ฉันตัดสินใจให้น้องชายสุดที่รักของฉันนั่งที่เก้าอี้ไฟฟ้า มันจะทำให้เขาร่าเริงขึ้น ปักซี่อย่าเลิ่กลั่ก เวนส์เดย์ตั้งสติก่อนอย่าทำแบบนั้น ไม่นะเวนส์เดย์ฉันจะถูกย่างเหมือนไก่ ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะ ต่อไปฉันมีเซอร์ไพรส์ให้นายด้วย มันก็คือระเบิด เซอร์ไพรส์บินมาถึงแล้ว มาเลย เสียงตุ้มดีจัง ฉันสบายดี เป็นระเบิดจริงๆ จบหรือยังอะ10 คะแนนเลย ฉันจะกัดนาย เจ็บไหม เวนส์เดย์อยากกัดคน อ๋อ ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ งั้นก็ฉันจะดึงเชือก เฮ้ยนี่มันคือของเสีย เขายังเชื่อฉันให้8 คะแนน โอ้หนุ่มน้อยปักสลีย์สกปรกและเย็นไปหมดแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะเด็กดี ไม่ นี่ไม่ใช่เวนส์เดย์แน่นอน คุณย่าเอาไป2 คะแนนลาก่อนค่ะ กินสิจ้าเด็กน้อย กินอีกช้อนนะ อะไร2 แต้มเหรอ ฉันไม่สนใจหรอก ไปกันเถอะปักสลีย์ไปเปลี่ยนชุดสะอาดๆกัน การแข่งรอบต่อไปก็คือ นี่คือเวทีให้ติงเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของเวนส์เดย์เขาต้องแสดงความสามารถ ฉันใช้เวลากับมันเยอะมากๆ ฉันรู้จักติงเป็นอย่างดีเลย คนแรกมาแล้ว โอ้โห ดูการขยับของเขาสิ เต้นเก่งมากเลยเพื่อน เขาเต้นเหมือนติงตัวจริงของเวนส์เดย์ตัวจริงจริงๆเลย
Manifest anything, oh look at that, no cap, no
นั่นมันท่าฮิปฮอปนี่ เจ๋ง โอ้โห ฉันชอบ เก่งมาก เอาไป10 คะแนนเลย ติงทำได้ดีมาก นักเต้นของฉัน โอ้โห มือนี้แข็งแกร่งมาก เขายกได้ทุกอย่างยกฉันก็ได้ด้วย ก็น่าทึ่งแต่ว่าไม่เหมือนติงตัวจริง ให้10 คะแนน แล้วเข้าติงเอาคะแนนมาอีก ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ฉันให้10 คะแนนอย่าบีบจมูกพอ ว้าว อุ้งเท้านี้สามารถเล่นกลเจ๋งๆได้ เจ๋งไปเลย สุดยอด ฉันให้100 คะแนนดีที่สุดเลย นี่มันไม่ใช่มือด้วยซ้ำอ่ะ มันคือเท้าเหม็นๆน่าขยะแขยง
Ew. Ew.
ออกไปจากเวทีนี้นะ ฉันกั้นหายใจต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เอาไป0 คะแนนออกไปให้พ้น เพราะเขาไม่ชอบแกเหรอแต่ฉันไม่ได้กลิ่นเหม็นๆแล้วนะไปกัน พวกเข้ารอบ3 คนสุดท้ายมีเวนสเดย์ตัวจริงอยู่ในนี้ นี่คือ challenge ทำอาหารมาเริ่มทำกันเลย เธอหัวขาดแน่ เธอไม่ทำให้ฉันกลัวสักนิด มาเริ่มทำอาหารกันดีกว่า ฉันอยากทำเครื่องดื่มพิเศษให้อินิด เอาหม้อต้มยาวิเศษออกมาและใส่เครื่องป้องกัน นี่คือเหงือกของยักษ์ออก ใส่ลงไปค้างคาวด้วย และปลาหมึกยักษ์ จากนั้นก็ใส่ปลา ไม่มีหัวมันมีประโยชน์มาก และก็หนอนอีกนิดหน่อย ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน ฉันคิดว่าออกมาไม่เลว เอาสเต็กของฉันขึ้นมานะ เนื้อของฉัน เอาไปเลยยังมีอีกชิ้นหนึ่ง ก็ยังชั่ว เอามาทอดในกระทะ ทำไมนานขนาดนี้ ฉันว่าเทน้ำมันลงไปอีกดีกว่า อ๋อใช่แล้วโอ้เมื่อกี้เดือดจัง แต่ว่าเนื้อสุกแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการขนมปัง มาทำเบอร์เกอร์กันใส่ผักกาดหอมมะเขือเทศแตงกวาด้วยแล้วก็เนื้อ แล้วก็หัวหอมอีกนิดหน่อยพร้อมแล้ว แล้วขนมปังอยู่ไหนอะ เอาไม่นะเธออีกแล้ว เธอกินขนมปังของฉัน เอาคืนมานะ แค่ดูก็ปวดหัว ฉันถึงไหนแล้วนะ จริงด้วยต้องเทเครื่องดื่มที่เสร็จแล้วใส่แก้ว มันออกมาสมบูรณ์แบบ ในแก้วโปรดของฉัน และตกแต่งด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สดๆวางไม้เสียบเยลลี่ลูกตา3 ลูกทุกอย่างก็พร้อมแล้ว อินิดต้องชอบแน่ๆ ในที่สุดก็ได้ขนมปังคืนมาแล้ว ถึงจะไม่ทั้งอันก็พอ แต่ก็ใช้ได้ เสร็จแล้ว มองอะไรล่ะ อย่าแม้แต่จะมองเบอร์เกอร์ของฉันนะ อินิดกินได้แล้ว งั้นเริ่มจากอันไหนก่อนดีนะ เครื่องดื่มเหรอ น่าสนใจ มาลองกัน เยลลี่ลูกตาลที่ฉันชอบ น้ำก็อร่อยมากๆ ทีนี้ก็มาลองเบอร์เกอร์กัน แต่ว่าเนื้อใหญ่มากเลยจะไม่รู้จะกัดตรงไหนอะ ก็พูดได้ว่าไม่เลว เนื้อให้ความแข็งแกร่ง ทำไมไม่มีจานที่สามล่ะ แย่มาก ทำไมเธอไม่ทำอาหารน่ะ นี่ไม่ใช่เวนส์เดย์ของฉันแน่นอน น่าเสียดายเธอน่ารักมาก แล้วใครคือเวนส์เดย์ตัวจริง เธอหรือว่าเธอ เป็นการเลือกที่ยากจริงๆเลย ฉันคือเวนส์เดย์ตัวจริง ฉันต่างหาก เธอโกหก ไม่ ฉันเข้าใจแล้วพวกเธอไม่ช่วยเลยแต่ว่าฉันมีไอเดีย มาแข่งกันรอบสุดท้ายเถอะ มีแอปเปิลอยู่บนหัวฉัน เธอต้องเลือกเครื่องมือในการโจมตีแอปเปิล เวนส์เดย์แม่นมาก ต้องยิงเข้าเป้าแน่นอน ส่วนตัวปลอมไม่เฉียดสักนิด แล้วจะเลือกอันไหนดี งั้นเป็นกล้วยแล้วกัน ลองโยนใส่แอปเปิลดีกว่า เอเน็ตอย่าขยับสิ ฉันขว้างไม่โดน เวนส์เดย์เป็นอะไรไป ลองอีกครั้งสิ ได้เลยไดนาไมต์ต้องระเบิดแอปเปิลได้แน่ ใช่ และระเบิดอีนิดไปด้วย ต้องหันหาความสนใจของเวนส์เดย์ตัวปลอมแล้ว ก่อนที่ทุกคนจะระเบิด ต้องทำอะไรสักอย่าง จริงด้วยผลักเธอไปเลย โอ้สำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็มายิงแอปเปิลกัน หน้าไม้จัดการเรื่องนี้ได้ดีที่สุด สำเร็จแล้ว ว้าว เธอยิงโดนภายในครั้งเดียว เพราะงั้นเธอคือเวนส์เดย์ตัวจริงของฉัน ฉันหาเธอเจอแล้ว ดีใจจังเลย ก็ได้แต่ฉันหายใจไม่ออก ฉันก็อยากกอด